นี่ประชาชนพูดพี่ พี่เป็นพี่เป็นคนไทยค่ะ พี่คนไทยพูดภาษาเขมรได้ พี่อยากจะบอกเลยบ๊อบโบ อิงอิงนะก็ไม่เทินจังนะโอนโอนเทินจังนะอ้อยไปเจียจนตังอ๋อชื่อจับคลังนะโอน ประชาชนทุกคนเจ็บปวดกับการกระทำของคุณที่ผ่านมามากนะคะ ขอให้เปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดเถอะค่ะ นะคะ ผลประโยชน์นะเราไม่รู้อะไรหรอกแต่ประชาชนขออยากอยู่อย่างสงบสุขจริงๆค่ะ
คือโมเดลของขบวนการในการจัดตั้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะมา discredit หรือชักนำสังคมให้มุ่งเป้าไปที่คู่แข่งทางการเมืองหรือศัตรูทางการเมืองของตัวเองเนี่ยนะฮะมันก็มีมาอย่างยาวนานนะโดยเฉพาะในสมัยก่อนที่จะมีสื่อโซเชียลมีมานมนานแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราเองไม่ค่อยที่จะได้ศึกษามันจริงจังนะฮะแต่ว่าโอเคมันก็เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับในยุคปัจจุบันที่มีโลกโซเชียลเนี่ยเราจะได้เห็นพฤติกรรมที่มันเป็นโมเดลเป็น pattern เดิมๆแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาจนบางทีอ่ะผมคิดว่าในโอกาสที่จะมีคนอย่างเงี้ยออกมาบุกเข้าหานายกขณะปฏิบัติหน้าที่หรือบุกเข้าหาบุคคลสำคัญอย่างเช่นท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยนะฮะแล้วก็มาแสดงพฤติกรรมอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะในสมัยก่อนที่จะมีโลกโซเชียลนะครับมันเป็นอะไรที่ฮือฮามากนะเขารู้ว่าเขาจะต้องตั้งคำถามด้วยคำถามไหนไปอยู่ตรงจุดไหนสื่อถึงจะมาลุมแต่ทีนี้มันก็ต้องดูด้วยว่าสื่อเล่นด้วยหรือเปล่า <laughs> สื่อไทยเนี่ยก็มักจะเล่นด้วยนะโดยเฉพาะเมื่อขบวนการจัดตั้งอะไรแบบนี้มันพุ่งเป้าไปที่บุคคลทางการเมืองที่พวกเขาไม่ชอบนะอย่างเช่นตระกูลชินวัตรโอเคอันเนี้ยตัดไปก่อนแต่ผมกำลังจะพูดว่า pattern แบบนี้มันมีมายาวนานนะสมัยก่อนเนี้ยนะครับในยุคของปรีดีพนมยงค์เมื่อเขาต้องการกระแสทางสังคมเพื่อที่จะสนับสนุนให้เกิดการรัฐประหารเขาก็จะออกไปปล่อยข่าวใส่ร้ายต่างๆนานาอย่างเช่นอ่ะมันจะมีกรณีหนึ่งก็คือไปตะโกนบนโรงหนังว่าปรีดีจุดๆเราก็คงจะเคยได้ยินในโลกโซเชียลมาเนาะว่าเขาพูดถึงอะไรนะฮะในสมัยต่อมาอย่างที่เราเห็นทางการเมืองเนี่ยยุคที่เราเห็นบ่อยที่สุดก็คือยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะก็จะมีนักศึกษาไปตามงานที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้าไปก็จะไปตะโกนประยุทธ์เป็นเผด็จการอ่านั่นนู่นนี่หนึ่งสองสามแต่จริงไม่จริงหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะแต่ผมกำลังจะพูดว่านี่คือ pattern ของนักเคลื่อนไหวนี่คือ pattern ของการทำการข่าวเป็นการกระทำเพื่อที่จะโจมตีฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองซึ่งมันเป็นวิธีเก่าแล้วผมก็ตกใจเหมือนกันว่าในยุคสมัยโซเชียลแบบนี้ทำไมถึงยังมีรูปแบบการทำการเมืองแบบนี้โผล่ออกมาให้เห็นนะฮะมันเป็นรูปแบบการทำการข่าวเป็น ไอ โอ ที่โบราณมากเลยอะผมตั้งคำถามนะคำถามอย่างคุณป้าเนี่ยที่พูดถึงนายกอย่างเงี้ยกับคำถามป้าอีกคนที่พูดถึงท่านอดีตนายกทักษิณมาคนละวันเลยนะผัดกันมาเนี่ยคำถามเหล่านี้นะครับเป็นคำถามที่ basic แล้วก็เห็นทั่วไปในโลกโซเชียลอ่ะคุณไปเปิดตรงไหนดูคุณก็จะเจอสลิ่มพูดอย่างนี้คุณก็จะเจอส้มพูดอย่างนี้มันไม่ได้เป็นคำถามอะไรที่มันหวือหวาแต่ว่าวิธีการเนี่ยมันเป็นวิธีการที่ยังมีกลุ่มคนบางกลุ่มคาดหวังว่ามันจะช่วยปลุกกระแส ในทางด้านลบให้กับคนที่ไปตั้งคำถาม อย่างเช่นคนของตระกูลชินวัตรที่จะเจอลักษณะของการไปตั้งคำถามอะไรแบบนี้นะครับบุกเข้าไปในดงสื่อแน่นอนแหละคำถามที่มันไม่มีเหตุผล อย่างเช่นตะโกนถามว่าเป็นเพื่อนกันทำไมถึงปล่อยให้มาคอตกคนไทยอย่างเงี้ยมันเป็นคำถามที่คุณมโนแล้วก็คิดไปเองอ่ะมันไม่มีใครไปตอบคุณหรอกเหมือนเวลาหมาเห่าอ่ะคุณฟังภาษาหมารู้เรื่องไหมล่ะคุณก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับมันไม่จำเป็นที่จะไม่ตอบแน่นอนแหละใครที่มันเจอลักษณะอย่างเงี้ยก็ต้องไม่สนใจแล้วก็ต้องเดินหนีไปสื่อจะไปตีภาพว่าเอ้ยหนีประชาชนไม่ยอมตอบคำถามอะไรก็แล้วแต่เถอะนะจำได้นะครับก่อนหน้านี้มันก็จะมีลักษณะโมเดลเนี้ยกับคุณทักษิณตอนที่คุณทักษิณกลับมาใหม่ๆแล้วก็ fever มากเลยนะไปช่วยเลือกตั้งท้องถิ่นในจังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วจะมีป้าคนหนึ่งที่แกอ้างว่าแกเป็นคนเสื้อแดงเก่านะแล้วก็เอาผักมาปาใส่คุณทักษิณขณะอยู่บนเวทีอันนี้มันก็เป็นลักษณะของทำอะไรแบบนี้พยายามจะ discredit พยายามจะด้อยค่าด้วยลักษณะของกระบวนการจัดตั้งให้คนมาทำอะไรแบบนี้ซึ่งสำหรับตัวผมว่ามันเก่าแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกแม้ว่าสื่อพยายามเล่นตัวสื่อเองนะครับก็ต้องพยายามตั้งคำถามกับตัวเองนะว่าจะเล่นข่าวเล่นระบบการจัดตั้งอะไรแบบนี้ให้มันเป็นข่าวอ่ะมันทันยุคทันสมัยไหมถ้ามันทันยุคทันสมัยมันยังมีประโยชน์อยู่สื่อก็ต้องตั้งคำถามว่าอ้าวถ้ามันมีประโยชน์อยู่วิธีการนำเสนอของสื่ออะไรแบบนี้แล้วทำไมสื่อถึงถดถอยลงล่ะรายได้ถึงลดน้อยลงถึงมีคนดูสื่อน้อยลงอันนี้ก็ต้องตั้งคำถามในใจเองนะครับว่ายังพยายามที่จะทำอะไรแบบนี้อยู่หรือเปล่าก็สรุปนะครับสองวันที่ผ่านมาเนาะเมื่อวานก็มีป้าคนหนึ่งนะครับมาตั้งคำถามกับคุณทักษิณตะลุยสื่อเข้ามาวันนี้ก็มี pattern เดิมนะโมเดลเดิมใช้วิธีเดิมมาทำอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าวิธีแบบนี้มันเป็นวิธีของนักเคลื่อนไหวหรือจริงๆฝ่ายขวาก็ทำนะไม่ใช่เฉพาะฝ่ายซ้ายที่เราเห็นทำกันใส่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเดียวนะคือมันเป็นวิธีพื้นฐานของการทำการจัดตั้งเพื่อที่จะได้ประโยชน์ทางสื่อแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบวิธีการนี้นะฮะแล้วก็โอเคกับเพื่อไทยที่จะไม่มีวิธีการนี้ไปทำใส่คู่แข่งทางการเมืองอย่างดีเราก็ได้แต่ตั้งคำถามอยู่ในโลกโซเชียลก็อ่ะโอเคบทสรุปนะครับคำถามที่คุณป้าทั้งสองคนเนี่ยนะฮะมาในสองวันเนี่ยมาตั้งคำถามกับตระกูลชินวัตรเนี่ยมันก็เป็นคำถาม basic ที่เราเจอได้ในโลกโซเชียลนะครับเผลอๆในโลกโซเชียลเนี่ยมันเป็นคำถามที่หนักกว่านี้อีกก็ไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรหรอกสื่อเขาพยายามจะเล่นไปแล้วแหละเพียงแต่พี่ผมมาพูดเนี่ยก็อยากจะให้เข้าใจว่าขบวนการจัดตั้งขบวนการที่ต้องการ discredit ของฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองกันเนี่ยมันมีวิธีใดบ้างและหนึ่งในนั้นก็คือวิธีการแบบนี้แหละซึ่งผมก็รู้สึกว่าอ๋อก็งั้นๆอ่ะ <laughs>